ค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วนะคะ บอนสีของเรา เขาจะทิ้งใบค่ะ แล้วก็ยุบนะคะเพื่อนๆ เราต้องทำแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ มีถาดรองนะคะ ถาดรองทุกอันเลยนะคะเพื่อนๆของแม่ปานนะคะ นี่ค่ะ มีทุก กระถางเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็ใช่นะคะ ถาดรองหมดทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะ อีเหนาเราถึงจะไม่ยุบนะคะเห็นไหมคะเขาทิ้งใบค่ะ เขาก็จะทิ้งใบนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังสวยเลยนะคะอีเหนาของแม่ปานนะคะ จะกรุงไกเซอร์ค่ะ จะกรุงไกเซอร์ก็ใบใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กอใหญ่ด้วยค่ะ กำลังแทงหน่อออกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก้านใหญ่ด้วยค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กระถางนี้ยังไม่มีถาดรองก้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ปางก็จะได้เอาถาดมารองก้นเขาเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ตะละแม่กุสุมานะคะ กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แตกหน่อแตกกอเพียบเลยค่ะ สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะไม่ค่อยสูงนะคะเขาจะเป็นพุ่มค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่สีเขาจะแตกต่างกันมากเลยค่ะเพราะว่าแม่ปานเพิ่งเอาออกมาใส่แดดค่ะ เขาเลยแตกหลอดแตกกอออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามา ทำวิธีไม่ให้บอนสี เขา ยุบตัวนะคะเพื่อนๆไม่ให้ทิ้งใบยุบตัวค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วเขาจะยุบตัวนะคะเพื่อนๆบอนสีเราก็จะดูไม่สวยนะคะเพื่อนๆ แม่ปานมีวิธีทำนะคะไม่ให้ยุบตัว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงแบบไหนนะคะไปดูเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้ถาดมานะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะใส่3กระถางนะคะ ก็ถาดรองก็3ถาดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ที่แม่ปานได้มานะคะ ไปซื้อมาวันนี้ค่ะ ก็ใบไม่แพงนะคะ ใบละ15 บาทค่ะ และแม่ปางก็จะเอากระถางลงในถาดเลยค่ะ เอาลงเลยนะคะ แม่ปางก็จะเอาวัวแดง วัวแดงหรือแดงวัวก็ไม่รู้นะคะ แม่ปานจะเอาใส่ค่ะ ใส่เลย หนักมากเลยค่ะ กระถางใบนี้ ดินเขาหนักมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ และแม่ปางก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำรองเลยนะคะเพื่อนๆ รับรองนะคะ ไม่ยุบนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะไม่ทิ้งใบค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเขาจะยุบตัวค่ะเพื่อนๆ และบอนสีเราก็จะไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ เราต้องทำแบบนี้เลย ค่ะ และแม่ปางก็จะเอาน้ำใส่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เทให้เต็มเลยนะคะ เทให้เต็มถาดเลยค่ะ เราก็ดูทุกวันนะคะเพื่อนๆ ว่าน้ำเขาลดยังหรือว่ายังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็คอยเติมน้ำเขานะคะ แล้วก็หมั่นดูด้วยนะคะ ว่าน้ำเขาร้อนไหม เราก็เปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้ำเขาร้อนเราก็เปลี่ยนเลยค่ะ เราก็ใส่แบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่เลยค่ะ ใส่เลย ใส่ให้เต็มถาดเลยนะคะเพื่อนๆ เราทำแบบนี้เราไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะคะเพื่อนๆวันเว้นวันก็ได้ค่ะเขาหน้าดินเขาก็ชุ่มชื้นอยู่เหมือนเดิมนะคะเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆแบบนี้เราก็ลองได้นะคะจานที่เราไม่ใช้นะคะเพื่อนๆเราก็มาลองกระถางเล็กๆของเราได้ค่ะที่เราไม่ใช้แล้วนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็นี่ค่ะ ที่เราเหลือใช้นะคะ แล้วก็มาลองแบบนี้ได้ค่ะกระถางเล็กๆค่ะ แม่ปางก็จะเติมน้ำเขาเลยนะคะ เติมเลยค่ะ เราก็มาดูทุกวันนะคะเพื่อนๆว่าน้ำเขาลดไหม เราก็มาดูทุกวันเลยค่ะ เราก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะเพื่อนๆใบบอนสีเราก็จะไม่ทิ้งใบ หัวไม่ยุบด้วยค่ะเขาจะอยู่ได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ตัวนี้เขาก็จะทิ้งใบแล้วนะคะเขาเป็นใบเก่าแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูค่ะ ค่ะ และเราก็จะได้บอนสีของเราสวยๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ทิ้งใบไม่ยุบตัวค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ชายชนแผลงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้วัวแดงหรือแดงวัวนะคะ นี่ก็สวยค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แตกหน่อแตกกองมาเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าอยู่ในน้ำยิ่งจะแตกหน่อออกมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะเขากำลังแทงหลอดออกมาเลยค่ะ ลำต้นใหญ่ ใบใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ รับรองนะคะไม่ยุบนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆหัวก็จะไม่ยุบ แล้วไม่ทิ้งใบด้วยค่ะ เขาจะสวยอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะคะ ชัวร์นะคะ 100% เลยค่ะบอนสีเราจะไม่ยุบตัวนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งใบด้วยค่ะ ใบเขาก็จะสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะกอใหญ่ใบใหญ่อยู่เหมือนเดิมค่ะค่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ